มาดูข้อความในอรรถกถาในหน้าหกสิบห้าเลยนะ ชื่อว่าอวิชชาเนี่ยเพราะประสบสิ่งที่ไม่ควรประสบมีกายทุจริตเป็นต้น บอกนิดหนึ่งว่าคำว่าอวิชชาเนี่ยนะอวิชชาเนี่ย หมายถึงการ ปฏิเสธวิชา หรือสิ่งที่เป็นศัตรูต่อวิชาอะตัวนั้นไม่ใช่อย่างเช่น มิตร มิตรนี่ก็คือผู้มีอุปการะใช่ไหมคนที่แบบอะไรนะมีเมตตามีไมตรีจิตต่อกันถ้าอมิตรล่ะ คนไม่รู้จักกันใช่ไหมเรียกอมิตร ไม่ใช่แปลว่าอะไร แปลว่าศัตรู <laughs> คนจองล้างจองผลาญนั่นแหละเรียกว่าอมิตร ฉันใดวิชาคือแสงสว่างไงถ้าอวิชชาก็คือความมืดสนิทเลยศัตรูต่อวิชานั้นอะตัวนั้นเนี่ยแปลว่าเป็นปฏิปักษ์ เช่นว่าอะโลภะนี่เป็นปฏิปักษ์ต่อ โลภะอะโทสะนี่เป็นศัตรูต่อ โทสะอะโมหะนี่เป็นศัตรูต่อโมหะอวิชชานี่ก็เหมือนกันศัตรูต่อ วิชาเนี่ยนะ ก็เลยเรียกว่าอวิชชาอวิชชาในที่นี้เนี่ยนะสิ่งที่เป็นศัตรูต่อวิชาตัวเนี้ยมันทำให้ไปประสบสิ่งที่ไม่ควรประสบมีกาย ทุจริตเป็นต้นจริงๆเนี่ยไม่ควรฆ่าใช่ไหม ไม่ควรลักไม่ควรประพฤติผิดในกามแต่อวิชชาบอกทำไปเลยไม่เป็นไร ฆ่าได้ฆ่าเลยปล้นได้ปล้นเลยลักได้ลักเลยเป็นต้นเนี่ยนะมันก็เลยทำอย่างเงี้ย ไม่น่าทำเลยใช่ไหมแต่ว่าทำไมต้องทำอ่ะ ก็อวิชชาเป็นปัจจัยเนี่ยนะ ดูข่าวหรือเปล่าขนข้าวขนของกัน บ้านเมืองไม่มีคือมีแปรเนี่ยนะลักขโมยปล้นกันจริงๆเลยนะเอาขนาดนั้นเลยอะ ทำไมเขาต้องไปทำชั่วอย่างนั้น อวิชชาเป็นปัจจัยเนี่ยนะให้ให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำเลยเนี่ยนะ ไม่ประสบสิ่งที่ควรประสบหมายความว่าความดีทางกายวาจาใจเป็นต้นน่าปฏิบัติมากใช่ไหมแต่ว่าทำไหม ไม่ทำอ่ะนะ เพิ่นก็เรียกว่าความดีที่ควรทำก็ไม่ยอมทำความชั่วที่ควรเว้นก็ไม่เว้นนี่แหละคืองานของอวิชชาแล้วล่ะเขาเขาทำยังไงก็ได้แกต้องเลวต่อไปอย่าทำดีเลยมีเหตุผลจนไม่ต้องรักษาศีลเคยได้ยินไหม ไม่ใช่น้อยมีเหตุผลจนต้องไม่ต้องเรียนแล้วธรรมะว่างั้นนะมีเหตุผลจนต้องเฝ้าวัตตะนะสรุปลักษณะนั้น นี่แหละคืออวิชชาเป็นปัจจัยเนี่ยนะอ้างมีข้อแม้จนจนต้องทำชั่วนะมีข้อแม้จนต้องฆ่าอ้างเหตุผลเนี่ยเพราะเขาฆ่าพ่อผมเพราะเขาฆ่าญาติผมเพราะเขาเป็นศัตรูต่อผมถ้าผมไม่ฆ่าเขาเขาก็ต้องฆ่าผมสรุปแล้วผมต้องฆ่า อันนั้นเนี่ยคืออวิชชาและงานเขามันเป็นอย่างนี้แหละมันสอนให้มันอย่าว่า มันไม่รู้เฉพาะเนี่ยอดีตอนาคตปัจจุบันไม่รู้อริยสัจที่เหลือมันรู้หมดนะว่ารู้ต้องฆ่าที่ไหนฆ่าเมื่อไรฆ่าอย่างไรฆ่ายังไงโดยที่โอกาสรอดแทบไม่มีเลยอย่างเงี้ยมันรู้หมดแหละไอ้แบบเนี้ยรู้แต่ว่ารู้แบบเนี้ย ที่เป็นความรู้ที่เลวร้ายเนี่ยคืออวิชชา อวิชชาเนี่ยไม่รู้เฉพาะอริยสัจนะที่เหลือมันรู้หมดนะ รู้ว่าทำยังไงจะฆ่าได้มากๆฆ่าได้เยอะๆเป็นต้นเนี่ยนะ เพราะอวิชชาเนี่ย ความดีเนี่ยน่าทำอวิชชาก็ไม่ให้ทำหรอกใช่ไหมอย่างสมมติเห็นคนอื่นเขาผิดพลาดเนี่ยเรากรุณาหรือโกรธทันทีเลย โดยมากอะนะ สมมติเห็นเขามาหยิบของของเราไปเนี่ยนะ อวิชชามันบอกโกรธเถอะของเราหวงมากเอาของเราไปได้ยังไง ใช่ไหมก็โดยมากมันเป็นอย่างนั้นอวิชชามันจะสอนให้โกรธมันจะไม่สอนให้มีเมตตาหรอก มันอวิชชาจะโกรธเถอะมันน่าโกรธจริงๆนะ อวิชชาจะบอกอย่างนั้นอวิชชาก็บอกว่าโอ้สวยสวยจริงๆต้องหาให้ได้ต้องมีต้อง มันเสี่ยมสอนจนเชื่อหมดอ่ะ นะมันนี่คืออวิชชามันเป็นปฏิปักษ์ต่อวิชาเนี่ยนะไม่ยอมให้รู้ความจริงเลยและมันไม่ยอมให้คิดตลอดสายได้ไม่ยอมให้คิดตลอดสายด้วยนะมันขอให้มันโลกคิดอยู่แคบๆมืดๆตามภาษาความมืดคืออวิชชา สรุปว่าสุจริตน่าทำมากสุจริตสามนะกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเป็นสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติอวิชชาบอกไม่ต้อง ความชั่วเนี่ยนะไม่น่าทำเลยอวิชชาบอกทำเถอะทำเถอะเดี๋ยวไม่มีโอกาสแล้วถ้าไม่ฆ่าวันวันนี้นะวันหลังหมดแน่ไม่มีโอกาสแล้วอย่างนั้นนะอวิชชาบอกงั้นแหละ เอ่อถ้าไม่ปล้นวันนี้นะหมดสิทธิ์แล้วโอกาสหลังๆไม่มีงามแบบนี้อีกแล้วเนี่ยนะ ก็เลยต้องทำชั่วแบบนี้แหละ ต่อไปชื่อว่าอวิชชาเพราะกระทำสภาวะแห่งธรรมะที่ไม่วิปริตไม่ให้รู้แจ้ง ความจริงเนี่ยมันน่าจะเห็นใช่ไหมว่านี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ยนะมันน่าเห็นมากนะเพราะมันเป็นความจริงเป็นความแท้ที่ต้องเห็นต้องรู้ อวิชชาบอกไม่ต้องรู้หรอกอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเราก็อยู่ของเรามาตั้งนานแล้วใช่ไหมเกิดมาตั้งนานแล้วในวัฏฏะจะอยู่อีกต่อไปจะเป็นไรไป นะว่ามาอวิชชามันบอกว่าอย่างนั้นแหละ ปกปิดไม่ต้องรู้หรอกอริยสัจไม่จำเป็นเนี่ยนะมันยุคนี้ก็เลยบอกพุทธศาสนาไม่จำเป็นใน ชีวิต ถามว่าพระพุทธศาสนาไม่จำเป็นในชีวิตของเขาเรารู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ต้องการ ไปที่ไหนนะขอขอให้ศีลนำหน้าไปเลยสมถะวิปัสสนานำหน้าไปอย่างนั้นไหมเอาไหม น่าเอาใช่ไหมแต่ว่าไม่เอา นั้นอวิชชาเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้แหละ อวิชชานี้ทำให้แล่นไปในภพ ภพสามกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณทิฏฐิเจ็ดสัตตาวาสเก้าให้ไหลไปในสงสารอันเว้นจากที่สุด หมายความว่าให้ไหลไปสืบเนื่องทิ้งขันนี้ถือเอาขันใหม่ทิ้งชาตินี้ถือเอาชาติใหม่เนี่ยก็ไหลไปอย่างเงี้ยแล้วไม่ให้จบด้วยนะมันวนอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จบที่ไหน ต่อไป อีกอย่างหนึ่งชื่อว่าอวิชชาเพราะเป็นปฏิปักษ์คือเป็นศัตรูต่อ วิชาอวิชชานั้นทราบว่าแบ่งเป็นสี่อย่างก็คือหนึ่งไม่รู้ในทุกทุกเขอญาณังคือไม่รู้ในทุกทุกขสมุทเยอญาณังไม่รู้ในทุกขสมุทัยไม่รู้ในทุกขนิโรธไม่รู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาคืออวิชชาเนี่ยเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูต่อสัมมาทิฏฐิ เป็นศัตรูต่อมรรคสัมมาทิฏฐิที่เห็นอริยสัจเป็นข้าศึกเป็นศัตรูกันโดยส่วนเดียว